สบายดีจ้าป้าลุงเบิดสุขุสุคนมื้อนี้น้องเมฆมาหลิ้นนำแม่เฒ่าน้อย แต่งตัวหล่ออีกว่าเยียงแหวนบ่
ให้น้ำข่อยได้นะเลย
ไอ้เมฆเยียงแหวนบ่
มันเห็นแม่จะให้น้ำ
เมฆเอ้ย อืมอืม
ยืนอยู่ในหัวเนี่ยนะ
บ่
ยืนในหัวให้น้ำไม่ทัน
อ้าวอ้าวอ้าวว่าแม่เพิ่นจ๊ะเอ๋ <laughs> ก้มลงอะเด้ <laughs> ก้มลงอีก ก้มลงอีก ก้มลง อะเด้แม่เขาบอกก้มลงก็ก้มลงก้มลง
เอ อ ตลาดเลยมาพี่มาพี่หาข่าวพี่มามาลูกนะ
ทางไปแถวหน่อยกับปัดงานผูกกบลงออกกำลังกายบ่เมฆ
นี่
เมฆขยิบตาดูเมฆเมฆเมฆนั่นนี่เมฆ เมฆ แนมอย่างนั้นนะนี่นี่เมฆเมฆเมฆ เอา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  พูนพูนไห้นั่นไม่เท่าหน่อย
เออยืนอะไรอยู่ในหัวเลย
ไปใส่อะนะ
หัวหัวมาเล่นเพิ่นน่ะ มาพี่มาพี่ลูก
เมฆแนมมาเมฆนี่นี่ เห็นเด้อ เห็นเด้อนี่ <laughs> เห็นเด้อ นี่นี่เห็นเด้อนี่ <laughs> เห็นแล้ว อะยัง
มันลุก
<laughs> อันนี้รถ
ตาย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 พี่น้องออกมาแล้ว
<laughs>
สบายดีจ้าพี่น้องอ่ะแม่เล่นเลยเอาไปตีคน
เอาเอาเลย
เออ ดาบซามูไรไปตีรถ
อืม
เออ
อืม
ให้ดื้อตีเหรอเนาะให้ดื้อตีเหรอเนาะ
ไปได้มาหลินดุนแล้วเพิ่นเป็นไข่
อืม มันเป็นไข่เด้บ่สบาย
เบิ้งเบิ้ง
อ่าน้องน้องนัดเอ้ย
ตึงตึง
เฮียลูกลูก นี่
ห่านเห็ดใต้
ไปเก็บแม่ได้สิเลยเด้อ
เอาเพิ่นญาติเอาเอาเอาเถอะ
เมี่ยนเฮือนพี่น้องเอ้ย
อืม
ปัดกวาด
เอาเอาเอา
ไปเขา กินบอแหนมเนี่ยไปซื้อปะ
หึไปซื้อปะ
เออปะอันน้องเมฆ
ปะ
ไปไปไป
ปะเมฆปะซื้อแหนมเนืองปะ
แม่ลูกคนก่อน
ปะ
เก็บนะลูก
ปะบ่ไอ้ โหอยากจับปลายมันอีกได้ไหมเอ้ย
อืม
อืม จะเอ๊ะ จะเอ๊ะเอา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  หัวคว่ำลงนะจ๊ะ เอาเอาไม่ค่อยมาป่ะป่ะ ไปบ่ขึ้นรถป่ะ ฝากขึ้นรถได้เพิ่น
ม่วงเจ้าคือคือกิ่งม่วง
<laughs> อุ้ย บ่ได้ที่
มันร้อนมันร้อน
ไปเด้อไปเด้อไปเด้อไปบ่
ให้น้องสุกก็ได้
มานี่ ถูไว้ถูยาไว้ ถู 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 ถูไว้ถูเห็ดหยังอะนะออกกำลังกายบ่หึ เอาเอาถูไว้ถูไว้ฮะเอาเอาเอา <laughs> ขยิบตาบ่ เออยิ้มพร้อมยิ้มยิ้ม ยิ้ม ยิ้ม <laughs> ยิ้มไหนบาทหนึ่ง อะไรไหมหยิบตาหยิบตา หยิบตา เออ หยิบตาหยิบตา หยิบตาไว้นี่เมฆ เห็นไหมเห็นไหม
นัดหนึ่ง เนาะ
เพิ่นบอกเพิ่นขยิบตาเพิ่น ปูปูไม่ทันน้อย
ไปไปซื้อหน่อย
ไป
เดินเดินเดินดึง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 แม่กินข้าวโอ้ยน้องน้อง
ไปไปไปบอกแม่ เมฆไปบอก
ไปมาเลย ไปซื้อของกินก่อน
หยิบตาไว้หยิบตาไว้ เดี๋ยวเดี๋ยว
เออเก่งเนาะ
เห็นไหมอะไรเห็นจะอยู่ไหม
เฮ้ย
เห็นไหมเห็นไหมนี่เห็นไหม
แพงเลย
เห็นไหม
แพงเลย สุดหัวใจเลยแพงแพง
นี่นี่ เอาเอาเอาปูดแล้ว
ไปเอากระแจรถ
วันนี้สิไปซื้อเอ็นของกินมากินซื้อแหนมเนือง
ซื้อมันมากินเอาน้องเมฆไปนำดึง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 
ไปขึ้นรถนะเมฆนะ ขึ้นรถนะ
ถ่ายรูปให้หน่อย ถ่ายงามๆเลยยิ้มยิ้ม
นี่มาแล้วยิ้มยิ้มยิ้ม ยิ้มไหม อะไรขยิบตาอีกเลย ขึ้นรถเร็ว ตอนนั้นกำลังสีอัดหัวไม่น้อยถอยไปก่อนเพิ่นเพิ่นหายเพิ่นนึกว่าสิบ่ได้ขึ้นรถ
โอ้เป็นยังไม่ได้ขึ้นเลย อาจิงกิงเก
เพิ่นว่า
ย อาตาเมฆคนหล่อเอ้ย
หากะเลิกอัน
จะเอ๋ ไปไป
ว่าฮ้อนหากะเลิกอันแต่
เดินสนามบ่ลูก
เดินสนาม ซ้อมเป็นชั่วโมงเพื่อสิได้ออก
บ่
ยืนตากแดดตากฝน
อ้าวฝนตกก็เล่นบ่ลูกบ่ไม่ครูเจ้าน่ะ
เดิน คันตกแห้งกับเขาไปก่อน มาอีกเนาะแม่นปะ หยิบตาดู หยิบตาให้เบิ่งแหน่ฮึแม่ฮึแม่
อืม
หยิบตาให้เบิ่งแหน่ฮึเพิ่นว่า
อารมณ์บ่จอยเลยวันนี้
เฮ้
โอ้ยหัวดอนเอ้ยแทงเด้
เฮ้ เฮ้ เอาเห็นยังอันนี้อ้าวเริ่มสิดื้อแล้ว
เริ่มเริ่มสิหาของเล่นแล้ว
เริ่มแล้วเริ่มแล้ว
ระวังหัวทิ่มใส่นะนะ
เอาเอาเอา
เอาไม่เท่ากับมัวแต่เล่นเลี้ยวเบิ่งลานมาเบิ่งทางพี่น้องออกทางเลย
จนหอกทาง
มัวแต่เลี้ยวเบิ่งลาน
แฮ่แฮ่ จับเบิ่งดูอิหยังอันนี้ไพ่นี่ ไพ่ คิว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 
ฮ้อน ฝนตกแล้วมันเอ้ามันฮ้อนฝนตกเลย ฝนมันสิหนาวนี่วะเนาะ เขาอยู่ใกล้นี่ก็เห็นไหมเห็นหยังในทางก็บ่เอาออกเนาะคนกันเนาะ มีน้ำใจ เอาออกก็บ่ได้ เด้ถึงช่วยเล่นได้ ไปเล่นมันมักขี่รถได้พี่น้องเอ้ย
หมักได้เพิ่น
ซื้อหยังดีลูกเอาแหนมเนืองเนาะอยากเนาะ บอกให้รักไม่บอกให้รอ
ตอนแรกยังสิไปอีก ซ้อมอีก
บอกว่าจะมาหลัดข่อยนี่เอาอย่างมาแล้วเนี่ย กล้ากว่า
เฮ้ยอ้าวอ้าวเห็นยังไง ดีดหัวดีดหางอีก
บอกเราบอกว่า ตำรวจ
บ่กล้าควักควักบ่จอด
พวกกบจอด
เฮ้ย อย่ามาใกล้นะคนวะ โอ้ยเหมือนบอเมเห็นไหม
หืม
ดิ่นกล้องเลย
เออเล่นกล้องอีกเออ
อ้าว
เอ้ยตัวแพงอะไรคนไอ้ช้างตาแพงถือว่า
เอออ้าวอ้าว
เออ
อ้าว
คนอีช้างหวาคนอีช้างหวา
แก้มเพื่อนเถอะนะ
หนทางโยกเพิ่นที่โยกเลยน้องนัดเอ้ย
ผู้ผู้ว่าโยกผู้
เออเออโยกน้ำหนทางไหนเออโยกได้เนี่ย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 
โยกหัวอีก อืมอืม
อันนี้เนี่ย
อืมอืม อ้าว
เอ้า น้องเอ้ยโอ้ยแพงเด้อดึงดึง
อาจารย์ เอาเอาหมดไปแล้วยังแล้ว ยังแล้วโอ้โหบริเวณนี้
ดูดิ
รอปรากฏเออเออเออปิดเมียก่อน ปิดแน่ เพราะมันหลีดเนียง
เรียบร้อย
มียังให้หลีดแล้ว
ปิดแล้วครับปิดแล้ว
เอามานั่งตักเอ้ย จึงสูง นี่ไอ้เบิกกล้องนี่ไอ้ เฮ้ย ไอ้เบิกกล้องนี่นะ เป็นเย็นพี่น้อง
หันหน้านี้ ว่าอยากเห็นเจ้าของแล้ว
ที่ขนาดนี้
ให้เด้อเด้ให้เด้อเด้ บ่ได้ซ้อเด้เพิ่นว่า ให้เด้อเด้บ่ได้ซ้อเด้
นี่ลายลายแม่ลายลายลาย
ลาลาลา เนาะแม่งเนาะบ่ได้ซ้อเด้เนาะ ได้ซ้อน้ำไผเด้เนาะลูกเนาะ
ตบมือแล้ววันนี้
ตบมือชมเชยตบมือเออบ่เปิดอันไหนเพิ่นฟังเนาะ เดี๋ยวๆนัดนัดเล่นกับกล้องนะ เล่นนะลูก
เฮ้ย
เอา
คุณระบิดไปทางไหนก็เห็นแต่กล้อง
ตาแสง ช่างมาเบิ่งไม่เฒ่าช่างหลา ไม่เฒ่าขับรถอยู่ใด เบิ่งช่างหลา
สื่ออยู่ทางใดไหม
เด้ในค่อยของเงียนเจ้านะ ห่านบ่าวกระเทยนะ เออ เราหันแต่งตัวแล้วเป็นผู้หญิงอย่างหันมีเมียไม่มีลูก อยู่นำกันเอ้า
ก็
ทาลิปทาสติกแต่งหน้าได้ หัดเอาลูกเอาเมียไหมเออแปลกไหม
หาวแล้ว เมื่อยนะหาวแล้ว
เอาเลยบ่
อะไร
เอาเราไปมาขี่ทางหน้าซาซาเนี่ย
ฮาน
ไอ้หนทางในประเด็นนั้นเลย
ถึงเวลาดิ้นแล้ว ทางไปซื้อพี่น้อง อืมในเวลาลิ้นแล้ว อืม
รถคันนี้ก็ขี่ซาเลยนะ
อืม ห่อนขนาดเลย
นี่แม่คลินิกเก็บมาซักยาหน่อยเห็นบ่นี่นี่
แม่นบ่คลินิกนี่วะ
เออ แพงไหน
บ่เออคลินิกนี้แพงน้อยหนึ่งก็ถึง
ห้าหกแสนขึ้นไป
ห้าแสนหกแสน
ท่านหมอก็ว่าบ่บ่อยากคักปานใด
เฮ็ดหยัง เฮ็ดพี่สางเอ้า หลีสติ๊กเนี่ยเอ้าทาสติ๊กบ่แกงถิ่ม
เออลิปสติกไม่เท่าน้อยเนี่ยนะ
เออ
แกงทิมแล้วคนอันนี้แม่
เฮ้ยเบิ่งเบิ่งทาเบิ่งทาเบิ่งทา
ทิมแล้วคนอันนี้แม่คนอันนี้แม่
จับอยู่ซิ
แม่เอ้ยแม่
นี่บ่ซอบ่ซอคนมา
โดย ทิมเขาไม่เท่าบ่ลูก
โอ้ เฮ็ดเฮ็ดคือเขาอีก
เอาหาว <laughs> หาไปหาไปหามาหาวนอนบัดนี้เอาเอา คือนอนนะก็ตื่นได้แม่เพิ่นนักอาบน้ำแล้ว
เอาเอาอยากลากนะคะ เอา เป็นในขบไปเลยแบบเอา เอา
เอา โอ้แต่กายหันแล้วกายหันแล้ว
เมฆเมฆใจะเย็นๆลูกหล่ะ
โอ้ยแม่ โอ้ยมัวแต่หยอกหลานพี่น้องกายหันแล้ว
เอาเอาเห็นยังไงนี่ เอา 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 ถึงช่วงเวลาเนมทางบ่เมฆ ช่วงเวลาเนมทางบ่ไอ้แบบ อืมเนมเลย
โอ้ยมัวแต่หยอกหลานจนกายห่าน
อืมใช่เนม
อันนี้นัดห่านอีกเลยนั่นเลย เด็กกระโตเทิงของเงียนอีหลานั่นล่ะ
เฮฮานพี่น้องแม่มาเพิ่งสิลงไปซื้อ
อืมเคยลงไปซื้อก่อนเด้อ
ผู้เดียว
มีบ่เงินนี่วะ ไปซื้อเขาบ่มีเงินตายห้าโลด เอาสุด
เอียงมีหึ
เจ็ดสิบพันก็ได้เนาะ
ลงไปเลยไม่ทำน้อย
ระวังนะ ห้องคุกเบรกคุก
น้อยน้อย น้อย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  น้อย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 เอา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 ลงน้ำไปหาหน่อยเลยเอา อ้าวอ้าว บืนแล้วอ้าว เฮ็ดอะไร ไปเลยบ่ไปบ่ไปบ่เล่นบ่เล่น ลาไปก่อนนะจ้า คลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งให้น้องนัท Tks เนี่ยเด้อจ้า
บ๊ายบายพี่น้อง
นี่บ๊ายบายบ๊ายบา
บ๊ายบา
ย
ย
บ๊ายบา
บา ย
ย